ตาออกมาให้เบิ่ง พาสองกระบอก โอ้ ย่างสนิทกับแดด เดี๋ยวฮ้อน งัดขึ้นว่าเดี๋ยวผมงัดขึ้นใส่
จริง ขาดบ่
เอาไว้เด้ เอาไว้เตือนดีบ่ เพื่ออยากให้พ่อนี่
มา
หลังคาสันไทยสุดน้ำตาลบ่
เหมือน
นี่เสาอยู่นั่นดิเจ้
เสาก็สิอยู่ช่วงนี้มันก็สิออกมาประมาณเมตรหนึ่ง เมตรหนึ่งก็อยู่ประมาณนี้
อืมมองนี้ทุบบ่นี่ตา
ทุบ
อ๋อมองนี้เอาออก
ตัวนี้ทุบจงตัวของงานไป
เสากันเสานี่ก็เอาออกว่าซั่น
ออก
ลงแต่ห้องน้ำไว้
โต <coughs> มันก็ออกมาจากเสาก็สินั่นเมตรหนึ่งนี่ คันว่าผม เดี๋ยวดินมานะผม <coughs> เฮ็ดแต่มัน เฮ็ดแต่มันเสาหนึ่งนี่เสาหนึ่งเสาหนึ่ง เสียดินทั้งหมด
มันก็เอาซ้ำนี่ล่ะนี่สุดไอ้สุดซ้ำแผ่นปูนนี่ก็ได้บ่ได้ใหญ่ดอก
เพราะอัน
ดังไฟ
มันไฟขึ้น
ดังไฟเพื่ออยากปิ้งอยากย่าง
ควนขึ้นมาใส่อันควนขึ้นมาใส่อัน ตำ
ครับ
ตำมันก็
ท่อนี่ก็จะได้ย้ายท่อก่อนแล้วกัน ย้ายท่อห้องน้ำก่อน
ท่อ
มันบ่
อันนี้ไปทาง
อยู่ในตัวข้างล่างมันออกข้างล่าง บ่รู้ว่าอันนี้มันมาจากทางไหนผมก็บ่รู้กัน
โอ้อันนี้แสดงว่าตัวมาเป็นตัวนี้
ครับ
อันนี้ ก็ไปก็นั่น
แม่น บ่ได้รื้อท่อก่อนติซั่น
บ่ ว่าได้ค้นหาว่า มัน ได้ใจเลยว่าซื้อเสาได้อครับซื้อเสา เสา
ต้องได้ค้นหาก่อนดีครับอันนี้
ค้นหาอันที่ไปใส่ ถ้าคน
ผมก็ว่ามันอยู่ทางหน้าเด้อเสีย นี่เพิ่นว่าอยู่หลังบ้าน
แต่ก็อัน
ผมก็ได้สังเกต
มันก็ต้องอยู่ทางหน้า
แล้วก็สังเกตด้วยกัน
มันมาไปทางหลัง ว่ามันเลิกเจ็บอยู่ติ
เลิกอยู่เด้
เลิกอยู่ มันสิผมเลิกแล้ว มันจะเอาจากนี้แล้ว ไม่
เพราะว่ามันก็น่าจะเป็นท่อจากเฮือนเก่าพู้นนะผมว่า เพราะว่าแต่กี้ครัวเฮือนเก่าก็อยู่ทางหลังพี้
เฮือนเก่า
นี่มาเพิ่นก็มาถมดินเฮ็ดกิน
บัดมาหัน ว่าผมอย่านั่ง ไปหันไปอยู่สูง แล้วว่ามันก็สิอยู่แล้วกัน พอมันก็น้ำมาที่คนเนาะ
ครับ
น้ำมันก็จะลงไป
สิบ่เกือบเมตรอยู่บ่นี่ทางหน้า แต่กี้น้ำเห็นอยู่เด้ อยู่บ่เลิกเด้ทางหน้านี่ แต่กี้ทางหน้าอยู่บ่เลิก น้ำเห็นอยู่ บัดนี้มาช่วงงานน้ำมอนบ่ เพิ่นเลยเอาดินมาเทลงจักหน่อย เอาหินมาเทลงนี่แหละ ก็เลยบ่เห็นเลย สิบ่อยู่หว่างศอกกว่า 2 ศอก ศอกหนึ่งก็ 30 เซน 30 กว่าอยู่ ต่อมาข้างนอก ท่อนี่ก็ต้องได้รื้อระบบใหม่นำอีกแล้วเบิ่งทรง ไปเบิ่งเอารถดำน้อยมาขนขี้หินเข้าไปเทข้างนอกครับ รถดำน้อยน่าจะมีอยู่ในเฮือน เฮือนใหญ่ ไปเบิ่งกับข้าวครับ รับบ่ ยาย ห้องเก็บของนั่นได้ล็อกบ่ ห้องเก็บของข้างนอกได้ล็อกบ่
บ่นะ ล็อกมันก็เอาได้ออกมาได้
สิไปเบิ่งเอารถดำเอามาขนหินกัน ไป หม่องเก็บของบ่ได้ล็อกครับ ไปเอารถดำก่อน ฮะ เบิ่งเอารถดำให้ตา ใส่ขี้หิน เทหลังบ้าน เอ้าคือว่าบ่ล็อก คือว่าบ่ล็อกมันมีรถดำในนั้นไหม ฮะ กุญแจ บ่ได้ลงไปเอากุญแจนำแม่บ่มันอยู่นำยายนี่ นี่ครับรถดำนี่เอาไปให้ตาขน ขี้หิน เดี๋ยวผมหาวิธีเอารถดำออกจากนี้นะครับ เราจะได้ไปขนหินออกไปให้ตาได้ ใช้บ่ได้เสียแรงหลายเนาะ เงินเฮ็ดแล้วแล้วล็อกแล้วกุญแจไปนำบ่ได้เอานำยาย เลยบ่มีอั่นกุญแจเปิดโรงรถเอ้ยโรงเก็บของ ถ้าเพิ่นเข้ามาพู้นแหล้ว ไว้สิมีรถโยมันเป็นรถโยน้อย ตาทุบแล้วแล้วครับเหลือแต่สิเก็บขึ้นรถโย แล้วคันนี้ก็แก่ได้พอดี รถแก่หินแก่ทรายคือกันแหล้วนี่ เพราะว่าอยู่ทางในห้องเก็บของ ถ้าเพิ่นมากัน ตาออกมาให้เบิ่ง พาสองกระบอก
ถ้ายิงไก่มันสิยิงไก่ได้ว่าซั่นนั่น
ยิงกล่องเข้าบ่
แม่น
สิบ่ได้อยู่บ่
บ่มันหนักเด้ มันหนักมันสิมาเสียบก่อน บ่คืออันนี้เด้อันนี้มันเบาเลย
ได้ หนักก็ยางเข่งจักหน่อยล่ะจ้ะ ยางที่เข่งๆนั่นดอก เขาล็อกดีแต่ละ
แต่อย่างอันนี้เขาก็สั่ง
ในบ้านก็มีขายร้านที่ว่าสิไปซื้ออั่นแป้งซื้อทินเนอร์เนี่ย ยางกลมขายกัน
อันนี้เขาสั่งในเน็ต แต่ว่า มันโดนมาบ่
ครับ โดนแล้วเนี่ย ยางนี่อยู่ในบ้านก็มีขายเส้นละ100ถ้าเส้นใหญ่สิก็น่าจะ150เส้นเมตรหนึ่ง เดี๋ยวมื้ออื่นผมเอาผมมาให้เบิ่ง มีทั้งอันเฮ็ดเองทั้งอันน้าสั่งมาให้
เขาขายเป็นเม็ดตินี่
ครับมันเป็นสำเร็จมาอยู่แล้ว เม็ด
มันนำมาใส่อีหยังมันเชื่อมอีหยัง
คันกว้างหลายก็ไปก่อหญ้าก่อหยังแล้วคันผา คันหน้ากว้างสิเอาไปยิงปลาใครอยู่แล้ว อันนี้ไม้สักทั้งสองอันบ่ตา
อันนี้ไม่เห็น <coughs> ไม่เหลี่ยม อันนี้ไม่เหลี่ยมอันนี้ไม่สัก
ที่จริงอันนี้สิเบากว่าตัวนี้เด้ ตัวนี้คือเบากว่าตัวนี้ใหญ่กว่าหักเบากว่าอันนี้ไม้สักขึ้นหนักแต่ซั่นเนี่ย
ไม่สักนะ
เนาะตัวนี้ที่เอามาดัดแปลงใส่เลเซอร์ มีทับโน่ยาวรักประมาณนี้20 เซน
ว่า
ประกบ
ว่ากัน
นี่ลองซ้ำนี่พอดี นี่
หืม
ลองซ้ำนี่เฮ็ดลองซ้ำนี่
นี่มัน
นี่ซ้ำขอบขาวๆมันนี่
ต้อง
ครับ ซ้ำลูก4 มิล นี่ใหญ่กว่านี้จักหน่อยลูกนี้ลงได้พอดีนี่
จำ
อันนี้สิบ่ลูก3 มิลบ่นี่
ครับ
แม่นบ่
แต่ว่า
เหล็กคันห่ม
อันนี้เล็กเขาบ่ทนนะแต่ว่ามันยังเอา เสาะลงเงี้ยกว้างกว่าตัวนี้
แม่น ผมก็เอาเหล็กอันนี้ละเฮ็ด ลูกปลา
อันนี้มัน
ไป พาน้องไอรินกลับบ้านไปอาบน้ำกันครับ เอ้า นอนบ่
พี่อู้ก็บ่ยอมนอนโอ้
ว่าสิพากลับไปอาบน้ำไหม
พักก็นอนอุ้มนอน
โอ้นอนจะเข้ากันบ่
อีกทีเดียวจะกินนมอยู่นี่ นอนนอนนอน อืม อืม อืม
ว่าสิพากลับบ้านไปอาบน้ำนอนหลับซ้ำครับ เดี๋ยวให้นอนจะข้าวกันเนาะค่อยสิพากลับครับ นอนจะข้าวก่อน
อืม อืม มันฝีแฮ่ๆมันก็ขาวอยู่เด้อ อยู่เรือนบ่ขาวจักเทื่อ
เย็น
บิดฮ้อนตลอดอยู่พู้นอากาศบ่คืออยู่พี้เด้
นี่เย็นเลย
อากาศดี เมื่อกี้โพดูบัดนี้ กินแล้วบ่นอน เอาลงโอ้ก็ตื่นนี่พู้นน่ะพู้นน่ะ เว้ย
นอนแล้วนอนจะข้าวแล้วพอก็จะพากลับไปอาบน้ำ
กลับเลย
เอากลับเลยป่ะ
เมื่อก็สิอาบเลยแล้วนี่ อาบแล้วก็สิได้ออกมาวัด
โอ้ลมคักลมคักลมคัก
โอ้
บอกยาเฒ่าแล้ว
อุ๊ย
<laughs>
ย่างเดินเนาะลูกเนาะ
เย็นบ่ลูก
ลมแห้งๆแม่ก้มปกหัวให้ลูกอยู่ เอายาเท้าเฮ็ดหยังวะ
เออมันก็ร้อนอยู่ตลอด อยากจะได้กวาดอยู่ตลอดนั่นแหละ ให้หลาลงเมียได้เนี่ย
อาบน้ำก่อน
ไปอาบน้ำก่อน
ผู้อู้ให้นอนก็บ่นอน ไป กินแต่นม อีลาไปวัดก็อีลาอาบน้ำแล้วลาไปผูกแขนน้ำปูก่อน
จะ
ไป ขึ้นมาหายายทำไหม
ไปครับ กลับบ้านอาบน้ำแล้วก็จะไปผูกแขน
อัน บ่อันใหญ่อันใหญ่หุงข้าวว่าเพื่อผัดผักเอาผัดผักมาส่ง
ยายได้หุงข้าวป่ะเนี่ย ยายสิหุงข้าวป่ะ
อัน
ว่าเขาเก็บป้องของป้องว่าสิไปวัดเดียวไป
อ๋อ เย็น เมื่อแรงอัน
มาสิพัดผัก
ผัดผักแล้วจะให้หยิบเอามาให้ บาย กลับก่อนจะทำกับข้าวมาส่งย่าเนาะ
บ้านพาน้องไอรินไปอาบน้ำแล้วก็ไปผูกแขน
กับข้าวมาส่งย่าเด้อย่าบ่มีกับข้าวเด้
เปิดประตูได้ปะ
คนอย่างบนนอน เมื่อแรงซะสิสลบยำและค่ำนี่แล้ว
เอ้ยว่างใหญ่ละ
สลบยำค่ำจิตื่นยำดึก
ว่าไหน <laughs> อิ่มหลายจนท้องไข่องลอง ว่าไหน สิทายตัวบัดนี้
น่าจะขี้ปุ๊บปุ๊ดดิ
กินหลายหลาย กินหลายหลายก็ขี้ออกเลยแบบ
ไปหายาก็ได้อุ้มข้าวเดียว
อุ้มบ่ได้แล้วอุ้มบ่ได้ลำไห้ ให้แอกแอกแอก
ให้หิวนั่นแหละ
หิวตลอดเบิดมือ กินบ่นอนเลยนะ
อย่าขี้โพกันก่อนคันที่ขี้
ดีก่อนค่อยอาบน้ำ ให้แม่กับน้องหง เอาน้องไอรินอาบน้ำนะครับผมก็จะไปเก็บดอกไม้ใส่จานไว้ เตรียมผ้าไปผูกแขนครับ ผูกแขน อยู่วัดน้ำหลวง หลวงปู่ใส่หลวงตาใส่ครับ ใช่อาบน้ำได้แล้วกับพาน้องไอรินไปผูกแขนกับหลวงปู่เนาะ หลวงปู่อยู่วัดครับ ผูกแขนกันก่อนบัดนี้
ว่ากินกิน
งอแงแน่หรอครับเพราะว่าไปเฮือนย่าเฒ่าก็บ่ได้นอนเนาะ ย่าเฒ่าปลุกอู้ให้นอนก็บ่นอน กินแต่นม
บ่ยอมนอนติบ่แม่นเปเจ้าของ
<laughs> ย่าเฒ่าผูกก็ฮ้อดีเด้ล่ะ บ่มักบ่
พอดียังบ่นอนมันห่อคักโพดบ่ แล้วบ่นอนมันอันเบิ่งอันฟ้าแหมฟ้าสีขาว
มันเป็นเงาเด้เงาสะท้อนบ่
เงาแสงแดด
จ้ะ
เขาเป็นเดือนที่สองตื่นแล้วเด้อนี่มื้อนี้
ไป เมืองมื้อแลงสิไปจั่งใดเพียงอยู่กับหง
คือเก่านั่นล่ะแต่ละมื้อคือได
กินนมกระตายเหลียวเมาๆอยู่
อ่า อย่าให้ได้ลาเลยไปหาปู่เด้อ
ถึงวัดแล้วไปหาหลวงปู่ก่อน
ปู่ตีเด้ ให้ปู่ตีเด้ ปู่ได้ให้ อย่าห้องอย่าให้เด้ปู่ยามเมื่อคืนอย่าห้องอย่าให้ปู่ตีเด้ให้เมื่อคืน
<laughs> ครับ
ปู่ว่า
ถึงวัดแล
คันผู้ใดอ้ยากผูกแขนน้ำปู่คันยังให้อยู่ปู่ตีปู่ว่า
ว
อย่างน้อยก็เลยมาโรงเรียนกับย่าเพิ่นอยู่ไปแล้ว
แล้วมาโรงเรียนวัดนี่แหละ
ขี่รถไฟปูดๆพี่
จอดในโฮมกัน
ลาได้ 2 ปีแล้วก็เขียมาโรงเรียนแล้ว
ว่าเลยน้ำโมเต
อยู่ไสว่าปู่ชายอยู่ไสว่า ไป หลวงตาไปแล้วนะ หลวงตาไปเปิดศาลาไทยลาแล้วแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียวลูก
จานก่อน
<laughs> เตรียมแต่งขันห้า แต่งขันห้ามาขอผูกแขนกับปู่
เอากังหุ้มมาอย่างเดียวบ่กัง
ข้างห้องมาบ่
เอามา
ป้าป้าป้าไปป้าไป โอ
ผูกแขนกับปู่กัน้
คือมาลายให้ลูก
ไหลนอน
ฟ้าผูกฟ้าไปนอน <laughs> อ้าวปู่ผูกแขนแล้วปู่ผูกแขนแล้ว
6 โลเนาะ
อาบน้ำให้เราเอามาเลยอยากนอน
อาบน้ำแล้ว
อ้าว
เอา
ให้ยามคืนมาให้ <laughs>
อ่าแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เขาเอาให้ได้ไหม
อ่า
ไอ้นี่
ผู้หญิงครับ
อ๋อเนี่ยไม่
มาไปนอนก่อนไปนอนก่อน <laughs> มา
ไม่เห็นหรอก
นะครับ
เดือนกับ 8 มื้อ
เดือนกว่า
อ๋อเนี่ย
เดือน 7-8 มื้อ
เกิดเมื่อวันที่8บุญกฐิน <laughs> แล้วบุญกฐิน
นี่เหรอ
ไปไปไป เออไม่ให้เด็กได้ไม่ให้เด็กได้ไม่ให้เด็กได้ ขาปกขาปก ขาปกข้างในก่อน
จึ๊บลูกบา
โอ้พกนาไว้เลย
ย
พกนาไว้เลยพกนาไว้เลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วลูกไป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 
อ่า แม่บอกกับผมมาให้อีหลานเนาะ
แป๊บเดียวหน่อยแม่ก็ฟ้าวเนาะ
อืม
แม่ก็ฟ้าว
แล้ว
ผู้จ้าเด้อ ผู้จ้า
จ้า จ้า
น่าเห็นบ่โอ้
เจ้าหายแล้ว
เช้าแล้วเช้าแล้ว มาแม่เปิดประตูกันเร็ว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 
เปิดประตูแม่เปิดประตูแม่เปิดประตูกินน้ำต่อ นี่กำหัวไปก่อนมาเลย
อยู่ ข้างโฮมเอาเดี๋ยวไปแม่ก็เอาตะกองไปเลย
แม่ขึ้นรถเลยแม่ขึ้นรถเลย
เร็ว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  เพิ่นหิวทั้งหิวทั้งง่วงนอน
ผูกแขนแล้วก็รับเลยขึ้นรถได้แล้วก็รับเลยน้องไอริน
ว่าแม่สิกินนมเปิดได้กินบ่กิน
จ้า
กินนอนแล้วก็หลับ
ไปกลับบ้านไปนอนลงในอูเจ้าของ
ผู้ฮุกแค่นี้แล้วผู้ฮุกสินเลยเนาะน่ะ ผูกแล้ว
ตกสินใหญ่นะ
กีฬาคำพูแล้ว
เอาน้องไอรินนอนแล้วเนาะ มาหอดเอานอนแล้ว
แม่ไปถามเพิ่น
น้องหงพาบักหง
เอ้า มานี่มานี่คือไหนหน่อย เอาได้มัน
บักหงแสบกันในขี้ที่อย่างน้อยแล้ว บ่เพื่อในไว้ให้ปลูกต่อแล้วบักหงมันแสบ
หน่วยแล้วนี่หลายอยู่นี่ต้นเดียวกัน
เบิ่งเนื้อครับ
เนี่ยแบบ
แน่นๆเลยเนาะ
เมนเด็ดลงหลายมือแล้วเด้แต่ว่ามันทำโบเละ
กำลังเหลืองอีกครับ
เด็ดลงสองมือก็ได้กินโหยังบ่เด็ดลง
น้องหงเสียวในไว้แต่ไปปลูกใส่
เอามือบ้าน
เอาเมื่อเล่า อีกประมาณ12 เดือน <laughs> บ่ฮอด อีกประมาณ19 เดือน10 เดือน สิได้เมื่อเล่า
อันไอเห็นปลูกไว้เสียดายคักปลาว่ากำลังเป็นมากน้อยน้ำท่วมตายเบิด มันบ่มักน้ำน้ำหง อันต้นด้วยเหือนก็ได้ต้นนึงแต่ว่ามันบ่เป็นมากคืออันอยู่ข้างล่าง
ดินมันบ่งามก็ยังทั้งล่าง
แม่นข้างล่างดินดำ
ต้องขุดดินทั้งล่างคือเนาะใส่กระถางปลูกทั้งเทิงเอาล้อรถไปใส่ปลูก
นาก็บ่ได้ปลูกซะแล้วสิตันหลังคาแล้ว
จ้ะ มาครับกำลังเตรียมเฮ็ดแนวกินเนาะน้องสิผัดหยังเนี่ย
ผัดบรอกโคลีใส่แครอทใส่หมู
ผัดบรอกโคลีใส่หมูใส่แครอท
ผัด ว่าจะได้เอาไปให้ยาเฒ่าเด้
ใส่หมูแครอท ผมก็ต้องได้กินกาแฟเสริมมาอีกมื้อแลงเข้างานกลางคืนครับ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ก็ แทบสลับกันเนาะ คนละเกือบคนละเครื่องคืน ได้กินกาแฟไว้ หวานบ่
หวาน แบบที่มึงบ่ซื้อต้นมาน่ะบ่มีต้นไหนคือว่าแซ่บเท่าต้นเนี่ย
เดี๋ยวไอ้กินกาแฟอยู่ว่าแม่ขนมปังเนี่ยยังไม่กินกับกาแฟ
เอาจากแล้วไอ้ถามเนาะคือ
<laughs> ถามมึงซื้อ
ปกติถามได้กันต้องได้ปอนเนาะ
กินกาแฟก่อน แม่น
ถามมันบ่
เฮ็ดคนละมุมเลยครับ เฮ็ดซอยกัน
ปั่นกันเฮ็ดต่อเฮ็ด
เอาเฮ็ดเพราะว่า
ต่อเฮ็ดต่อไอรินหลับ
จ้ามตัวน้อยนอนหลับ
คันได้ตื่นแล้วบ่นอนอีกเด้คันได้ตื่นต้องแบบเข้าเตาแล้วก็จิเล่นอยู่นำเตาหั้นแหละหลับอยู่กับเฮ็ดลืมตาน้อยตาใหญ่เบิ่งแล้วก็เฮ็ดบ่หลับ
มื้อนี้เอาไปเล่นปล่อยให้ง่วงนอนคักๆเลย นี่เตรียมของเรียบร้อยครับ เฮ็ดไว้แต่เว็นเลยเนาะ ตอนนี้จักโมงละ เบิ่งนาฬิกาก่อน บ่าย 3:20เฮ็ดไว้เลย
เฮ็ดไว้เพราะว่าจะให้อ้ายไปส่งยาย
ครับ
ส่งย่าเฒ่า
จ้ะ ส่งยา
มื้ออื่นย่าก็สิได้ไปตลาดแต่ว่ามื้อนี้ย่าว่าบ่ได้ไป
แล้วก็ จ้ะ กลับมาผมก็จะได้มาอาบน้ำนะครับอาบน้ำเตรียมตัวไปเฮ็ดงานเข้างานกลางคืน
แม่ก็พ่อกับแม่ก็กำลังเตรียมตัวไปตลาด
จ้ะ
เฮ็ดหยังแล้วจะอาบน้ำไว้ตอนไอรินหลับฟ้าวคักอะไรก็ได้ลูกหลับปุ๊บได้เฮ็ดหยังฟ้าวบ่ลุกปุ๊บปั๊บ
มื้อนี้เฮ็ดไว้แต่เว็นก็สิมีเวลาพักผ่อนตัวเจ้าของ
จ้ะเมื่อคืนนี้เขาเฮ็ดได้หาเจ้าของเงิน ตะเวนคือกัน
อืม แบบนั้นแล้วเนาะ
แม่น
ไปสิมีเวลาพักผ่อนหลาย
บ่ได้พักซ้ำ
<laughs>
เฮ็ดแล้วคราวหนึ่งอ้ายมากินข้าว กินข้าวแล้วคราวหนึ่ง ผู้นั้นตื่น
จ้ะ
พอดีกินข้าวอิ่ม
ยาวเลยบัดนี้
ยาวเลย
จน3 ทุ่มกว่า
แต่ทุ่มหนึ่งจน3 ทุ่มบน3 ทุ่มดอก4 ทุ่ม
ไปครับเดี๋ยวคลิปนี้พี่นี่ขอจบ ไว้หมองของครัวนี้เลย เพราะว่าจะได้เตรียมการเตรียมของเนาะ
เดี๋ยวจะได้ไปเตรียมของทำงานแล้ว
จ้ะ ของก็จะพัดให้นักกินอยู่นี่ผมก็จะไปเตรียมของเพื่อที่จะไปเฮ็ดงานครับ หลังจากเฮ็ดงานเรียบร้อยแล้วก็จะเอาแนวกินไปส่งย่าเฒ่าผมก็จะมาอาบน้ำ ไปว่าคลิปหน้าที่หน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อืม
แม่ครัว
แม่ครัวหอมๆเลย
บ่ได้ใส่หยังเลยใส่แต่กระเทียมกับ น้ำมัน ใส่น้ำให้จังเลยนะ
ครับ
ผัดบรอกโคลีบักหลาย
อืม
บรอกโคลีกับแครอท